สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ครับ วันนี้จะพามาชม ตอฝรั่งสุโขทัยหนึ่งครับผมพี่น้อง ลักษณะเด่นๆก็คือก็จะเป็นใบ ลำต้นหรือใบออกสีแดงๆครับพี่น้อง ทรงใบก็สีแหลมๆ ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นฝรั่งสุโขทัยหนึ่งครับผม สุโขทัยหนึ่ง นะครับคุณสมบัติก็คือทนต่อ ไส้เดือนฝอยรากปมครับพี่น้อง นะครับประมาณนี้ครับ สวยๆครับพี่น้องกำลังงาม อันนี้เอาไว้ถ้าเป็นตอครับ สำหรับเสียบยอดคือกัน นะครับ ก็อยู่ในถุงสองคูณเจ็ดครับพี่น้องทรงของสองคูณเจ็ด นะครับ คุณสมบัติเด่นก็คือ ทนต่อไส้เดือนฝอยรากปมครับ มันก็เป็นกันแหละครับพี่น้องเป็นคือกันแต่ว่า เขาก็จะมีราก ผลิตรากขึ้นมาใหม่ ได้เร็วขึ้นครับพี่น้อง นะครับประมาณนี้ครับ ฝรั่ง สุโขทัยหนึ่งครับ